ครับ โอ้นี่บอกเขาเอิ้นว่าเป็ดไล่ทุ่ง โอ้ยหลายแห้งครับนี่เส้น ถนนสามสี่เจ็ด เส้นไอ้ไอ้ไอ้บางปะหันนี่แหละอยุธยานะมา มาจากกรุงเทพก็บ่ไกลครับ เขาเอิ้นเป็ดไล่ทุ่งมานี่เบิ่งซูมเบิ่งเต็มเลยครับ เต็มธงเต็มหน้า นี่ครับ เจ้าของเพิ่นว่าย่างถือแส้อยู่ เป็ดไล่ทุ่งนะครับ เต็มเลยครับ นี่ครับถนนสามสี่เจ็ดทั้งคุณก็สิไป อยุธยาบางปะหันอ่างทองอีหยังกันเนาะ ข้างหน้า ส่วนข้างหลังนี่เมื่อแต่ เอ่อกรุงเทพสามโคก บางไทรหยังล่ะ นี่ โอ้โห เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา โอ้เจ้าของเพิ่นย่างมากครับ ก็มาเป็นปุ่มเลยครับ นับได้จักโตกัน บ่ฮู้แล้วครับ <laughs> หลักพัน หลักพันนี่คือหลายพันเด้อ บ่แม่นพันเดียว หลายพันตัวนะ อ่านี่แหละครับเป็ดไล่ทงครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เปิดขอมาเบิ่งครับ สวัสดีครับ